สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังจะทำอาหารนะคะ แล้วเราก็ใช้เพจของเราในการที่จะไลฟ์สดนะคะ แต่จริงๆเพจเรานี่ยังไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะนะคะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยเพื่อนๆยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อันนี้เราก็จะใส่อันนี้ไปก่อน เขาเรียกว่าน้ำปรุงหมี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำปรุงหมี่ เป็นหมี่โคราชนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รอให้เดือดนิดนึง เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ก็คือว่าอันนี้เราก็เริ่มแล้วนะคะที่จะผัดก็คือใส่เครื่องปรุงไปละ แล้วเราก็จะเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็กะปริมาณก่อน ใส่เยอะมากก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้แบบว่าหมี่อะเละนะคะ แฉะอะค่ะ อันนี้เราไลฟ์สดแบบในเพจทำอาหารนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ อันนี้รอเดือดก่อน สวัสดีค่ะ คุณโก้คะ อันนี้ซ้อมก่อนที่คุณโก้แนะนำมานะคะ ก็คือเป็นแบบว่าลองไลฟ์สดในเพจนะคะ <laughs> ปกติไม่รู้ไงคะว่าไลฟ์สดที่เพจอะที่เพจอะไลฟ์สดได้ด้วย อันนี้ก็เลยลองดูก่อนนะคะ แต่ว่าเพจอาหารเนี่ยยังไม่ค่อยมีผู้ติดตามนะคะ มันก็ทำขึ้นมาเพราะว่าแยกออกมาจากเฟซส่วนตัว เพราะว่ามันจะแบบว่ามีรูปอาหารเยอะ เราก็อยากจะลงเก็บเอาไว้เป็นเหมือนแบบว่าอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบกำลังจะทำหมี่โคราชนะคะ ไหนล่ะเอาไว้ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ ถ่ายด้วย แล้วก็ผัดด้วย เดือดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เมนูเดี๋ยวมาให้ดูนี่ค่ะ เป็นผัดหมี่โคราชนะคะแหม่มชอบเจ้านี้นะคะ ก็คือนาราลักษ์เพราะว่ารสชาติกำลังพอดีเลย ไม่ดำด้วย ไม่ดำจนเกินไป อย่างบางเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือดำเกินนะคะ บางเจ้าน้ำจะดำเกินไปแล้วก็อาจจะเค็มนะคะ แต่ว่าคือก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้เดี๋ยวใส่หมี่ไปก่อน อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็คือแบบมือหนึ่งถ่ายแล้วก็อีกมือหนึ่งก็คือจะผัดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการผัดหมี่นะคะ คุณโก้เคยทำไหมคะเนี่ย ผัดหมี่โคราชนะคะ จริงๆแบบว่าทานกับส้มตำนี่โอเคมากเลยนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม <chuckles> เดี๋ยวแหม่มถ่ายเสร็จปุ๊บแหม่มก็จะเอาไปลง YouTube นะคะ ทำเป็นแบบว่า อะไรอะ คลิปของเราแบบหลายอย่างทำอาหารไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะผัดแบบนี้ไปก่อน ก็คือทำให้แบบว่ามันจะเนื้อมันจะได้เส้นหมี่จะได้แบบไม่แข็งนะคะ ขนาดผัดอย่างเงี้ยจะบอกว่าบางทีแหม่มก็พลาดนะ ก็คือมันแข็ง บางทีมันก็เละนะคะ ก็คือแบบกะน้ำไม่ถูกอะ แต่จริงๆน้ำปรุงอะมันจะอร่อยอยู่แล้ว นี่นะคะ อุ๊ยตายแล้วแหม่มลืมใส่กากหมู พลาดแล้ว เบาไฟก่อน ใส่กากหมูไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกากหมูโคราชเช่นเดียวกัน จริงๆเนี่ยเขาจะใส่แบบว่าหมูสามชั้นนะคะ ก็จะอร่อย แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อหมูสามชั้นมา เพราะว่าวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะทำเมนูนี้ นี่ค่ะ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย ปกติก็เคยผัดหลายครั้งแล้วนะ ก็คนชิมก็บอกว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวมันเติมน้ำไปอีกหน่อยก่อน รู้สึกว่ามันจะแข็งไป คราวนี้ก็จะเละนะคะ ไม่รู้จะเละหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆมาช่วยกันลุ้นเมนูของวิภาวันนะคะเนี่ย ครัววิภาวันค่ะ ตอนนี้กำลังทำแบบว่าผัดหมี่จะสำเร็จหรือเปล่า คอยดูก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ แต่วันจริงๆแล้วอ่ะ เราเคยผัดแล้วใส่กับโหระพาอร่อยนะ หอมมาก แต่พอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ซื้อมาผักก็ไม่มีกากหมูน่าจะแข็งนะเนี่ยเดี๋ยวใส่ไข่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไข่นะคะ 1 ฟองใส่เข้าไปเลย รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้อาจจะเละนะเนี่ย ดูแล้วใส่น้ำเยอะเกิน แต่เละก็จะดีกว่าแข็งนะคะ นี่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เส้นก็ใช้ได้นะคะ ไม่แข็ง แต่อาจจะนิ่มนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร ดีกว่าแข็งนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ผัดหมี่ได้แล้วนะคะ โอ้โห นี่แบบนี้ถึงจะอร่อยจริง ต้องเคาะ <laughs> ต้องเคาะด้วย เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ แต่ว่าจะนำเสนอ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะนำเสนอนะคะ ผัดหมี่โคราชนะคะ น้าทำให้นะคะเมื่อกี้ น้องสาวยาย น่ากินไหม ผัดหมี่โคราช โอ้โห ถาดใหญ่มาก ถ้าคว่ำแล้วอดกินอะ น่ากินปะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ